안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปวง cignature นั่นเอง ที่ในตอนนี้ปล่อยเพลงใหม่มาแล้ว ชื่อเพลงว่า Poongdung นั่นเองนะครับ เป็นเพลงสดใสสดใสสไตล์ซัมเมอร์ซัมใจมากๆเลย cignature เขาก็ปล่อยมาแล้วนะครับ ลงมาได้ประมาณ 7 วันแล้วกับ MV เพลงนี้ที่มีความสดใส ร่าเริงซัมเมอร์มาก ใครที่ยังไม่ได้ดู MV ตามไปดูกันได้เลย แล้วก็ฟังเพลงกันได้นะครับ เพลงดีเหมาะมากๆกับการที่จะฟังในช่วงฤดูร้อน หรือว่าในวันที่แบบว่าอากาศสดใสไปปิกนิก หรือว่าไปเที่ยวเล่นกันได้หมดเลย แต่ว่านอกจากความสดใสของเพลง ความร่าเริงของ MV แล้วนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยให้ความเป็นห่วงกันอยู่โดยเฉพาะแฟนคลับของ cignature ตอนนี้หนึ่งเลยคือตัว MV ของเพลงนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยมองว่าค่อนข้างที่จะ sexual harassment มุมกล้องบางมุมเนี่ยดูค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเป็นตัวแบบตัวก็คือตัวศิลปินเองรวมไปถึงคนดูเนี่ยเห็นแล้วบางคนถึงกับบอกว่าตกใจเลยไม่คิดว่ามุมกล้องจะช้อนหรือว่าจะเสยขนาดนี้ บางมุมเนี่ยก็กดต่ำเกินไป แล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าที่ให้ตัวศิลปินใส่นะครับที่ให้สาวๆ cignature ใส่เนี่ยบางชุดก็ดูตัวเล็กแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้แบบว่าดูเซ็กซี่จนเกินไปสำหรับรูปภาพหรือว่าซีนที่หลายๆคนพูดถึงว่าเอ้ยอาจจะดูเหมือนเป็นการแบบถ่ายที่มุมโหดไปมุมแบบดูแรงเกินไป อันนี้เราขออนุญาตไม่นำมาลงไว้ละกันนะครับเพื่อเป็นการ save ศิลปินอย่างที่แฟนๆ หลายๆ คนบอก แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูโดยรวมทั้งหมดของ MV ก็ตามไปดู MV ของ cignature กันได้ ไปเพิ่มยอดวิวให้กับเด็กๆ สาวๆ cignature กัน และยิ่งมาบวกกับคลิป Reaction ของตัวศิลปินเองที่มานั่งดู MV กันนะครับ แฟนๆ เนี่ยบอกว่า member แต่ละคนเนี่ยพอได้เห็นบางมุมหรือว่าบางฉากบางซีนเนี่ยใน MV แล้วก็มีการแสดงสีหน้าที่เป็นกังวลออกมาเหมือนกันอย่างพี่ใหญ่ของวงนะครับอย่างแชซนก็แสดงสีหน้าที่มีความกังวลต่อซีนที่แบบเฮ้ยเหมือนจะเสยเกินไปนะมุมนี้เหมือนค่อนข้างจะโหดเหลือเกินหลายๆคนก็บอกว่าตอนดูเนี่ยก็แอบเอะใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมทางค่ายหรือว่าทีมงานถึงเลือกที่จะใช้ซีนแบบนี้หรือว่าจะถ่ายซีนแบบนี้ออกมา และก็มีเป็น protect cignature นะครับเป็น hashtag ที่แฟนๆเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ปกป้องตัวศิลปิน ปกป้องสาวๆ cignature หน่อย แต่แฟนๆบางส่วนก็บอกว่าคิดมากกันจนเกินไป ตัว MV เนี่ยจะเน้นสดใสแล้วก็แอบแบบเซ็กซี่นิดๆอยู่แล้วเป็นคอนเซปต์ของเพลงแล้วก็เป็นคอนเซปต์ของวงในการคัมแบ็กครั้งนี้ ส่วนสีหน้าของ member ตอนที่ดูเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นอาจจะคิดกันไปเองก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องผ่านการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าเอ้ยขอบเขตงานเป็นยังไง brief งานเราต้องทำยังไงกันบ้าง ตัวศิลปิน ทีมงานแล้วก็ทางค่ายเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้ว เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงได้ แต่ว่าอย่าทำให้มันเกิดเรื่องจนต้องมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่า คัมแบ็กครั้งนี้เพลงดี MV ดีมากแล้วก็ตอนนี้ cignature เลยกำลังเหมือนจะเป็นกระแสขึ้นมามีคนให้ความสนใจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับหลายๆคนก็เลยบอกว่าห่วงได้แต่อย่าทำให้มันเป็นแบบใหญ่โตขนาดนั้นเลยทุกอย่างเนี่ยผ่านการพูดคุยตกลงกันมาหมดแล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยงานคงไม่ออกมาดีแบบนี้และทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง